วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวจริงๆนะครับทำให้ผลผลิตข้าวเนี่ยไม่ค่อยจะล้นนา แล้ววันนี้เรามาพบกับผู้ที่ประสบผลสำเร็จในการทำนาข้าวและให้ข้าวล้นนาได้นะครับ มาพบกับเจ้าของนาโดยตรงนะครับครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ผมชื่อบัญญัติรุ่งสะอาดครับ
ทำนาแปลงนี้กี่ไร่นะครับ
24 ไร่
24 ไร่ นาข้าวของพี่นี่พันธุ์อะไรพี่อันนี้
กข41
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ทำข้าวได้ผลผลิตเท่าไหร่ใช้ปุ๋ยใช้ยายังไงแล้วหลังจากใช้โฟทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันเมื่อก่อนก็ถ้าใช้ไอ้พวกตามปกติมันก็ไม่ค่อยได้ข้าวอะ
ใช้ตามปกติก็คือปุ๋ยยา
น้ำ ปุ๋ยยาน้ำไม่ค่อยดี
ก็คือ
ดินไม่ค่อยดี
น้ำไม่ดี ดินไม่ดี
ดิน ไม่ดี24 ไร่ก็ได้สูงสุดก็ได้แค่20 เกวียน แล้วก็10ขั้นต่ำสุดก็17 เกวียนเนี่ยได้อยู่เงี้ย
โอ้โห เคยทำมาได้แค่17เกวียนใน24ไร่
ครับ และหญ้าเยอะลายบานเลย
ทำ หญ้านี่เต็มเลยมหาศาลเลย
เต็มนา
เห็นบอกว่าปือเปอเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
พี่อยากรู้จักตัวนี้ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่รุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้วครับ
ใช้รุ่นที่แล้วนี้ประทับใจเลยไหมครับ
ประทับใจ
24ไร่จะเคยได้17เกวียน20เกวียน ใช้ตามคำแนะนำแล้วได้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้ไป30หน่อยๆ
ได้ไป30เกวียนนิดๆนะครับ แล้วปุ๋ยยาเป็นไงฮะใช้เยอะไหมครับ
ก็ ปุ๋ยเคยใส่30ก็เหลือ20
ปุ๋ยเคยใช้30ลดเหลือ20กระสอบ แต่ข้าวจะเคยได้20เพิ่มขึ้นเป็น
ได้ 30
โอ้โห เรียนเท่าไหร่พี่
6,700
ก็อยู่ดีกำไรก็ล้นมาแล้วนะครับ 67,000
ครับผม
แถมลดปุ๋ยพี่อีก10ลูก
ครับ
เห็นไหมฮะต้นทุนก็ลดผลผลิตก็ยังเพิ่มแล้วยาฆ่าแมลงใช้ไหม
หน้าที่แล้วก็ใช้มั่งแต่ไม่เยอะ ใช้โดยประมาณมีก็ยาคุมก็คุ้มค่า
อ๋อนั้นเรื่องหญ้าหน้าแรกเราเพิ่งเริ่มใช้
เรื่องยาหน้าเลยครับผม แล้วก็มาใช้พวกนี้
มาใช้ตัวนี้
มาใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
หน้าที่แล้ว
หน้าที่แล้ว
หน้านี้นะครับแปลงเดิม เห็นบอกว่าใช้ตัวเพิ่มเติมก็คือตัวแรกตัวนี้
ยาย่อย
ไม่ใช่สารเคมี
ครับ
อันนี้จุลินทรีย์ย่อยฟางข้าว
ย่อยฟางข้าวทิ้ง
ตอนนั้นพี่เจอปัญหาอะไร
ไอ้ยามเยอะ
ยาเยอะ
กก
เต็มเลย
เต็มเลย
แล้วเพื่อนๆเขาเจอไหมฮะ
เขาเหมือนกันหมด
โดนกันทั้งบาง
โดนกันทั้งบาง
แล้วพี่เห็นตัวนี้ในโทรศัพท์เหมือนกัน
ก็โทรปรึกษา
คนที่ขายโฟที
คนที่ขาย
แล้วเป็นยังไงผลที่ใช้
มันก็เหลือสี่ส่วนก็เหลือหนึ่งส่วน
เท่ากับว่าปัญหาที่เคยเจอ 100% เนี่ยเหลือแค่ประมาณ 25%
ใช่ครับ
หายแบบเคลียร์ได้ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ผ่านไหม
ผ่าน
หลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าสูตรพอตอนข้าวเล็กเริ่มฉีดไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
ฉีดแล้วเป็นไงบ้างพี่
มันก็ทำข้าวมันก็เขียวดีนะ
อ๋อ
ข้าวเขียว
ก็คือฉีดตามสูตรที่เขาแนะนำเลย
ใช่ครับ
พี่เขาฉีดด้วยโฟทีกับ
โทษที
โก
นี่คู่กันนี่
นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นข้างหลังนี้เขียวกับแปลงข้างๆอันนั้นของคนอื่นใช่ไหม
ครับ
เหลืองอยู่เลยเนี่ยแต่ของเราเขียวอยู่เจ้าเดียว
ครับผม
พอใช้คู่นี้ใช่ไหมครับ
นี่ใช้คู่นี้
โอ้โห สุดยอดนะครับ พี่มีอะไรจะฝากเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยบ้างครับ
อยากจะให้หันมาใช้ พวกนี้มันไม่ใช่ มันไม่มีสารพิษอ่ะ มันเป็นแบบของชีวภาพ แล้วมันจะดีต่อสุขภาพเราด้วย
ใช่
อยากจะให้มาใช้กัน ของเขาดี
โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ทีมงานโฟทีขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ